กระเพาะปลาปลอมปลอม เลือกอย่างไร ไม่โดนหลอกค่ะ กิโลละ 6,000 มีไหมมี10,000ยังมีเลย ดูไว้ดีๆ เอาของจริงไม่ใช่ของปลอม กระเพาะปลา fish maw นี่กระเพาะปลาโค้งๆแบบนี้ต้องนึกถึงปลา เลือกอย่างไร ไม่โดนหลอกค่ะ เราอาจจะโดนหลอกมาทั้งชีวิตแล้วก็ได้ ไปทานอุ้ยตายทำไมมันไม่เหมือนกันร้านนี้ก็ไม่เหมือนกันทำไมร้านนี้ถูกร้านทำไมร้านนี้แพง ก็เพราะว่าดีไม่ดีอาจจะเป็นหนังหมู หรือดีไม่ดีอาจจะเป็นกระเพาะปลาปลอมปลอม ปลอมยังไงมันไม่มีโค้งเลยอ่ะนี่เห็นไหมแล้วมันก็ขุ่นมากเลยกระเพาะอะไรมันทำไมขุ่นอะไรขนาดนี้ฟองอากาศก็เยอะสังเกตแบบนี้เลยถ้าหน้าตาแบบเนี้ยมีรูฟองอากาศเยอะๆอย่างเงี้ยปลอมชัวร์คุณเอกชัวร์อ่ะเรามาดูแบบไหนล่ะนี่ต้องโค้งๆตามกระเพาะปลาแบบนี้เลยนะคะใสๆอย่างนี้โค้งแบบนี้ฟองอากาศไม่มีแบบเนี้ยอันเนี้ยไม่ปลอมนะคะแต่ถ้าปลอมเขาก็เลยขายถูกได้ไงถ้วยไม่กี่ตังค์แต่อันเนี้ยเขาจะขายถูกก็ไม่ได้ในโลกนี้ของดีราคาถูกไม่มีนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบดูว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียอันนี้คือของดีนะคะถ้าพูดถึงกระเพาะปลาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นโสมจากท้องทะเลนะจ๊ะถ้าพูดถึงโสมแพงไหมแพงโสมเกาหลีแต่กระเพาะปลาจีนค่ะดังนั้นอากงอาม่าเนี่ยเขาเนี่ยเตรียมกระเพาะปลากระแช่ไว้ให้แห้งพอเวลาลูกแต่งงานก็เป็นเหมือนกับทรัพย์สมบัติส่งมอบต่อเพื่ออะไรลูกสะใภ้เวลาจะคลอดลูกก็ต้องเอากระเพาะปลาไปตุ๋นบำรุงเลือดนะจ๊ะนี่คือโสมจากท้องทะเลของจีนนั่นคือกระเพาะปลาเราจะได้รู้แล้วว่ากระเพาะปลาปลอมหรือไม่ปลอมจะดูอย่างไรราคามันแน่นอนถ้าไอเนี้ยก็ประมาณ200ไอนี่ก็500-600ของดีราคาถูกไม่มีดูไว้ดีๆเอาของจริงไม่ใช่ของปลอมกิโลละ 6,000 มีไหมมี10,000ยังมีเลยที่เขาบอกตุ๋นกระเพาะปลาสดนะคะใช่เลยแต่ถ้าอันนี้ก็จะเป็นกระเพาะปลาน้ำแดงแต่ถ้าเป็นกระเพาะปลาแบบนั้นต้องเป็นกระเพาะปลาสดเอาไปตุ๋นกับเก๋ากี้เอาไปตุ๋นกับเห็ดหอมแบบนี้หรือปลิงทะเลก็จะเป็นราคาหรูหราเช่นถ้วยละ 3,000 ถ้วยละ 4,000 ถ้วยละ 2,500 ทานแล้วรู้สึกอุ้ยตายมีกำลังวังชาทันทีค่ะ ถ้าพูดถึงกระเพาะปลานะคะสรรพคุณมันเรียงมาเลย อันที่หนึ่งบำรุงเลือด อันที่สองบำรุงไต อันที่สามเพิ่มกำลังวังชา อันที่สี่บำรุงผิวพรรณผิวดีมีชัยไปกว่าครึ่ง และบรรเทาอาการหลงลืม และนอนไม่หลับค่ะ แล้วนำไอ้นี้ค่ะ มาแช่น้ำล้างประมาณ8รอบ ล้างเพื่อเอามันออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็สะเด็ดน้ำจนแห้ง ต้องแห้งจริงจังแห้งจริงจัง กดไลค์ Subscribe กดแชร์ สั่นกระดิ่งให้หรีดด้วยนะคะ รัวๆค่ะ